ตึก ตึก ตึกตะละลึกตึกตึกมืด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  ตึกตึก มืดมืด จะเอตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาโอ้โหตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยงสว่างมากเหลือเกิน กระผมอาจารย์ DaengGuitar เจ้าเก่า วันนี้คือคืนวันพฤหัสบดีที่สิบห้าสิงหาคมปีสองห้าหกเจ็ด โอ้โหอาคารรอบๆเอาไฟส่องไปสวยมากเลยรอบๆไปนะ โอ้ นี่ตอนนี้ ที่กทมกรุงเทพนะครับ สวยมากเลยเอาหมุนไปรอบๆหน่อยโอ้โหเท่มากหมุนไปรอบๆเดินไปเดินมาก็วนๆแถวนี้ไม่มีรูให้ออกเลยรูมันตันแต่คนก็ชอบเดินมาแถวแถวรูตันกูเองยังมาเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ อ้าวส่องดูนะครับผม เออวันนี้อาจารย์ DaengGuitar เจ้าเก่ากูซาหลบมาตรงรูตันตันมืดมืดแม่ก็ยังมีหมอยมีหีมีควยเดินตามมาไม่รู้มาทำเหี้ยเลยกูเรื่องมุมตรงนี้มันมุมอับมึงรู้ไหมไอ้สัตว์ เอาละกูอารมณ์ไม่ดีเพราะกูชอบด่าคนวันนี้กูจะพูดธรรมะเรื่องอะไรเอากล้องมาส่อง เดี๋ยวก็มีโง่โง่เดินเข้ามาในรูหีนี้ วันนี้จะพูดเรื่อง การตระหนักรู้ตามปกติธรรมชาติ ไม่มีอวิชชาและสิ่งปรุงแต่งอยู่แล้วแต่เราขาดปัญญาไม่เข้าใจเรื่องนี้ ท่านผู้เจริญครับ กราบหนึ่งกราบสองกราบสามด้วยความรักและเมตตา คลิปธรรมะคลิปนี้ นะมันต่อเชื่อมจากคลิปที่แล้วที่ผมตั้งชื่อว่ากล้องไม่ต้องมาแต่ผมตั้งชื่อว่า ปัญญาสูงสุดไม่ได้เกิดจากการเรียนรู้เรื่องในพระไตรปิฎก เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งปรุงแต่ง คลิปนี้อัปโหลดไปแล้ว คลิปที่สองกำลังจะอัปโหลดตามไปสองคลิปนี้ความจริงเป็นเรื่องเดียวกัน จะทำให้คนคนไทยบรรลุอรหันต์ หนึ่งหมื่นองค์ ภายในเวลาเท่าไหร่ไม่ทราบ ขอให้ท่านผู้เจริญไม่ว่าฟังคลิปใดคลิปหนึ่งในสองตอนนี้เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน จะมีคนไทยบรรลุอรหันต์หนึ่งหมื่นองค์ กราบโมทนาด้วยนะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม ก่อนจะพูดเรื่องนี้ก็อยากบอกว่า ปัญญาสูงสุด ไม่ใช่การเรียนรู้เรื่องราวอะไรต่ออะไรที่อยู่ในพระไตรปิฎกที่ที่อยู่ในพระไตรปิฎกหรือพระอภิธรรม เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งปรุงแต่ง เป็นเรื่องของ ความรู้หรือความเชื่อที่นำมาสอนกัน หากครูบาอาจารย์ท่านใดยังสอนธรรมะด้วยความเชื่อ นะฮะที่คุณไปจำมาจากพระไตรปิฎกหรือว่าธรรมะจากอภิธรรมหรือธรรมะจากที่บอกว่าเป็นธรรมะจากพระโอษฐ์ก็ตามแต่ อะไรก็ตามที่เอาภาษาคนสมมติมาพูดออกมาเพื่อสอนกันเกี่ยวกับเรื่องบรรลุธรรมเข้านิพพาน ไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดภาษาเขียน มันถือว่าผิดไปหมดแล้วเพราะว่าอวิชชา อวิชชาคือคุณไม่รู้คุณไม่รู้ตามความเป็นจริง คุณไปคิดว่าสมมติมันเป็นจริงอ่าฮ่าครูบาอาจารย์ที่ยังไม่จบกิจก็คิดว่าสมมติเป็นจริงนี่คืออวิชชาอวิชชามันจะเป็นวิชาขึ้นมาไม่ได้เพราะยังโง่อยู่จำให้ดีนะ กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม ผมไม่ได้ปรามาสครูบาอาจารย์ท่านใดบนโลกใบนี้ การรับรู้ของเรารอบๆตัวตั้งแต่เกิดจนตายมันคือ เรารู้ตามปกติแบบที่มันเป็นอยู่แล้วไม่ต้องเรียกชื่ออะไรเลย เพราะสิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นให้รับรู้หรือเรียกว่าตระหนักรู้นั้นมันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง เวลาเรารับรู้อะไรขึ้นมาตามธรรมชาติมันไม่มีอะไรมาแยกแยะในหัวในใจเราด้วยภาษาสมมติว่ามีต้นไม้มีหลอดไฟมีหญ้ามีดินมีคนมีตึกมีรถยนต์มีหมูหมากาไก่ เวลาที่เรารับรู้มันไม่เคยมีภาษาสมมุติมาบอกเราว่ารับรู้อะไรนี่คือการตระหนักรู้ตามธรรมชาตินะครับ การตระการตระหนักรู้ตามธรรมชาติ ฮะ การตระหนักรู้ตามธรรมชาติก็คือนะมันไม่มีอวิชชา นะหรือสิ่งปรุงแต่ง การตระหนักรู้ตามธรรมชาติในชีวิตประจำวันครับมันไม่มีอวิชชาและสิ่งปรุงแต่งใดๆเลย แต่ว่าเราขาดปัญญาจึงไม่เข้าใจเรื่องนี้ วันนี้จึงมาบอกให้เกิดความเข้าใจนะครับท่านผู้เจริญครับ เอ่อท่านจำได้ไหมครับว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนพระพาหิยะว่าเธอจงอย่าสนใจในรูป เอาละครับผมขอเดินมาหน่อยเพื่อภาพจะได้สวยนะครับผมอ่ากล้องก็ส่องไปอยากส่องตรงไหนก็ส่องไปไฟมันสว่างทั่วราชอาณาจักร กล้องผมมันสวยแล้วครับถ่ายในที่มืดได้ดี ผมขอเดินมานั่งตรงนี้สักหน่อยแน่นะครับ เอ่อลมเย็นสบายๆนะครับอ่าตอนนี้อากาศมันร้อน ครับ เอ่อหัวข้อวันนี้บอกว่าการตระหนักรู้ หรือการรับรู้ตามปกติเนี่ยนะฮะ มันมาลงที่ใจเลยนะฮะ มันไม่ได้มีการรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจมาลงอะไรที่ไหนไหนหรอกนั่นเป็นคำพูดกัน เวลาเรียนธรรมะก็ต้องคิดถึงความเป็นปกติธรรมชาติที่มันไม่มีภาษาสมมุติ ทุกวันนี้เราอยู่กันโดยตัวเราเองเนี่ยเราไม่เคยเอาสมมติมาพูดกับตัวเองว่า เราเป็นคน เรารู้นั่นรู้นี่เราไม่เคยพูดนะครับแต่เราไม่เคยเอะใจตระหนักรู้เรื่องเหล่านี้ ผมยังบอกคุณว่า คนเนี่ย การที่คุณเชื่อภาษาสมมตินั่นคืออวิชชา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโลกโลกเรื่องธรรมะ อวิชชาทั้งนั้น ถ้าบอกเรื่องวิชามีอยู่เรื่องเดียวคือ เมื่อคุณตระหนักรู้แล้วเนี่ย ตระหนักรู้ตามความเป็นจริงก็คือคุณจะรู้สึกว่า อวิชชาหรือความไม่รู้มันจะค่อยๆจางหายไปเองโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไร คุณตามทันเข้าใจไหมครับ ขอเดินมาตรงนี้จักหน่อยนะ ก็มีเอ่อ อะไรโง่ๆเดินวนๆอยู่แถวๆนี้กันเอ่อเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ไม่ว่ากัน ดังนั้นเวลานี้อยากกราบเรียนด้วยความเคารพว่าการรับรู้ตามปกติของคนตามสมมุติ กับสัตว์ตามสมมุติไม่ต่างกันแต่สัตว์มันเสียโอกาสสัตว์มันไม่รู้ว่า สิ่งที่มันกำลังรับรู้อยู่นั่นคือความเป็นปกติที่ไม่มีสมมุติ ดังนั้น เวลาเรารับรู้อะไรตามปกติที่ไม่มีสมมุติ เราจึงไม่รู้สึกว่ามันมีความสุขหรือความทุกข์ เพราะสมมุติมันไม่มีคุณเข้าใจไหม มันดีอย่างนี้นะเพราะสมมุติมันไม่มีแต่เราชอบเรื่องสมมุติ หากถามว่าเห็นอะไรได้ยินอะไรเราจะเอาสมมุติเป็นสาระมาตอบมาถามกัน เราไปถามตอบปัญหาธรรมะ คำถามก็เป็นสมมุติคำตอบก็เป็นสมมุตินั่นคือใช้อวิชชา คำถามอวิชชาคำตอบอวิชชา คนสอนก็โง่ก็อวิชชา คนคนถามปัญหาธรรมะก็โง่อวิชชา มันยังจบไม่ได้ หากคุณปรารถนาการเข้านิพพานในชาตินี้เชื่อเหอะครูบาอาจารย์เลิกสอนธรรมะเพราะสิ่งที่ท่านทำอยู่เขาเรียกว่าใช้อวิชชาใช้ความโง่ นะใช้ความโง่มาสอนคนอื่นเขาแล้วตัวเองก็โง่ด้วยเพราะท่านยังไม่จบกิจท่านจึงไม่เข้าใจคำว่าอวิชชามันคืออะไร เนื้อหาในพระไตรปิฎก เนื้อหาในพระไตรปิฎก หรือในพระอภิธรรมเป็นสิ่งปรุงแต่ง ธรรมะจากพระโอษฐ์ก็เป็นสิ่งปรุงแต่ง เป็นความเชื่อความคิดเป็นวิชา ความรู้แบบโลกโลก แต่อวิชชาคือความไม่รู้ ความไม่รู้ตามความเป็นจริงถ้ายืมภาษามาพูดก็คือว่า ถ้าจะบอกตามความเป็นจริงมันก็ไม่มีจริงมีปลอมที่ไหนหรอกมันก็เป็นอย่างที่คุณเห็นจากในภาพนี้ หรือในชีวิตประจำวันของคุณประธานโทษตอนนี้กี่นาทีแล้วเอ่ยมองเห็นไหม อืมเขาบอกว่าผ่านมา เจ็ดแปด นาทีผมยังถ่ายได้อีกประมาณเจ็ดนาที ดังนั้น อยากกราบเรียนว่า ปัญญาสูงสุดมิได้อยู่ในเนื้อหาในคำสอนในพระไตรปิฎก เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งปรุงแต่ง พระพุทธเจ้าจึง ถ้าพระไตรปิฎกใครเขียนไม่รู้แต่เขามีเขียนเอาไว้ตอนท้ายว่า ธรรมทั้งหลายเป็นสังขารธรรม ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นั่นชี้เห็นว่าสังขารธรรมคือสิ่งปรุงแต่ง แต่คนโง่จะไม่ยอมเข้าใจสิ่งนี้ก็จะด่าผม ไม่เป็นไรคุณก็ตกนรกไปผมพยายามช่วยคุณ เข้าใจไหม คำว่าสิ่งปรุงแต่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราไม่ได้ไปแต่งเรื่องอะไรอะไรตามภาษาสมมติมาสอนท่าน ท่านมีเองเป็นเองอยู่แล้วก็คือจิตนั่นเอง จิตเนี่ยมันรับรู้ทุกอย่างเป็นก้อนเข้ามาในจิตตลอดเวลา สิ่งที่ปรากฏเกิดขึ้นให้รับรู้ตลอดเวลาทุกวันนี้ก็คือปรากฏการณ์ จิตรับรู้แล้วก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไป เรื่องทำนองนี้ผมพูดเป็นคลิปภาษาไทยที่ผมนั่งบนโต๊ะพูดไว้หลายเรื่องแล้วมันชัดเจนอยู่แล้ว เป็นแต่เพียงว่าคราวนี้ผมอยากเอามาพูดเรื่องเพราะว่ากล้องไม่ต้องส่องผมอ่านคนเดียว เพราะเรื่องก่อนหน้านี้คือเรื่อง ปัญญาสูงสุดมิได้เกิดจากการเรียนรู้เรื่องในพระไตรปิฎก เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งปรุงแต่ง ส่วนเรื่องที่สองที่คุณกำลังฟังขณะนี้ก็คือเรื่อง การตระหนักรู้ความคิด ตามปกติตามธรรมชาติไม่มีอวิชชาและสิ่งปรุงแต่งอยู่แล้ว แต่ว่าเราขาดปัญญาจึงไม่เข้าใจเรื่องนี้ ดังนั้นวันนี้ นะหากใครฟังคลิปใดคลิปหนึ่งในสองชื่อที่กล่าวมา คนไทยหนึ่งหมื่นคนจะมีโอกาสบรรลุอรหัตผลในชาติเข้านิพพานในชาตินี้เทินกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม เออรายละเอียดไม่ต้องบรรยายบรรยายแล้วมันเหนื่อยเพราะว่าหนึ่ง ธรรมะมันสอนไม่ได้เพราะเนื้อหามันไม่มีเนื่องจากความหมายของภาษามันไม่มีอยู่จริง ถ้าพูดแบบภาษาสมมติยืมภาษามาพูดก็คือ บนโลกใบนี้ มีแต่ปรากฏการณ์เกิดขึ้น ท่านคือปรากฏการณ์ผมคือปรากฏการณ์ ไม่มีเรื่องราวใดๆตามภาษาสมมติมาเกิดขึ้นให้รับรู้ แต่เวลานี้จำเป็นต้องยืมภาษาสมมติมาคุยให้เกิดความเข้าใจ ผู้ที่จะเข้าใจเรื่องแบบนี้นะฮะต้องนับเป็นคนๆว่ามีกี่คนบนโลกใบนี้ ธรรมะจึงไม่เหมาะกับคนโง่เหมาะกับคนฉลาดมีปัญญาระดับ เอ บวกร้อยตัวเท่านั้นเข้าใจแล้วครับดังนั้นเรื่องวันนี้ผมตั้งชื่อว่า การตระหนักรู้ความคิดตามปกติธรรมชาตินั้นไม่มีอวิชชา ไม่มีอวิชชาและสิ่งปรุงแต่งอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อเราตระหนักรู้ไปเรื่อยอวิชชามันจะจางหายไปเองโดยไม่ต้องไปทำอะไร ดังนั้นคุณจะไปหาปัญญา มาทำให้อวิชชาหมดไปไม่ได้เพราะมันจะกลายเป็นสมมุติซ้อนสมมุติ หากคุณไปถามว่าเราทำอย่างไรถึงให้เป็นวิชาคุณก็ใช้สมมุติทันทีเลยครูบาอาจารย์โง่โง่ควายควายมันก็จะสอนให้คุณไปนั่งสมาธิ เดินจงกรมดูจิต ดูกายดูจิตดูรูปดูนามอย่างที่คุณปฏิบัติบ้าบอ อะไรก็ตามที่ใช้ภาษาสมมติขึ้นมาสอนกัน ไม่ว่าจะแต่งขึ้นเองหรือจำมาจากที่ไหนก็ตามแต่ถือว่าผิดไปหมดแล้วดังนั้นหากใครต้องการบรรลุธรรมเข้าถึงพระธรรมจริงๆแล้วพระธรรมจริงๆมันไม่มีเนื้อหาจะสอนไม่รู้เหมือนกันถามว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คนไทยชอบบอกพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่ ก็ได้แต่จำตามภาษาปากเอามาพูดกันเออ นะ ก็จำพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอริยสัจสี่แล้วก็สอนเรื่องสมาธิเดินจงกรมแล้วสอนเรื่องอริยมรรคมีองค์แปด นี่มันเป็นความรู้ความจำแบบอวิชชาอวิชชาเอาละครับใกล้จบแล้วอยากกราบรักด้วยความรักและเมตตาว่า เชื่ออาจารย์แดงครับผม นี่ยืมภาษามาพูดให้เกิดความเข้าใจผมขอเดินมาตรงนี้หน่อยหันหน้าทางนี้ลมมันจะได้พัดไม่ผมก็เจิงเดี๋ยวผมจะจบแล้วนะครับท่านผู้เจริญ เอออยากกราบด้วยความรักและเมตตาว่า คลิปนี้ไม่ได้สอนอะไร อยากบอกว่าการตระหนักรู้ของเราในชีวิตจริงทุกวันเนี่ย จบไปแล้ว ธรรมะปฏิบัติคือตรงนี้ ค่อยๆรู้ค่อยๆเข้าใจไปและอวิชชาหรือความไม่รู้หรือความไม่รู้มันจะจางหายไปโดยธรรมชาติอย่าไปถามอะไรอะไรเลย นี่ไม่ใช่การสอนนี่เป็นการยืมภาษามาพูดให้เกิดความเข้าใจหากคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้คุณยังอยากจะถามคุณหลงไปในอวิชชาทันที ฝากไปถึงครูบาอาจารย์ด้วยความรักและเมตตา เลิกสอนนะครับหากท่านยังเอาปากไปพูดว่าให้คนเชื่ออะไรทำอะไรปฏิบัติอย่างไรถามตอบปัญหาธรรมะมโนสาเล่มากมายแล้วบอกว่านี่เป็นธรรมะจากพระโอษฐ์ธรรมะจากพระไตรปิฎกนั่นคืออวิชชาเพราะไม่รู้จึงไปเอาเนื้อเรื่องแบบนั้นมาสอนเข้าใจไหมครับผมด้วยความรักและเมตตานะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม